บทที่หนึ่งการพบกันครั้งแรกณลานกิจกรรมมหาวิทยาลัยต่างถิ่นช่วงเย็นนักศึกษารวมตัวกันทำกิจกรรมเต็มไปด้วยบรรยากาศวัยรุ่นสดใสเสียงหัวเราะและสนทนา พี่ทีปีสี่เดินเข้ามากับเพื่อนยิ้มทักคนรอบข้าง พิมยืนช่วยเพื่อนถืออุปกรณ์กิจกรรม สายตาของพี่ทีมองน้องพิมพ์ด้วยความสนใจทันที ทีคิดในใจ ทำไมแค่เห็นครั้งแรกใจมันเต้นแรงขนาดนี้ พิมพ์เหลือบตาเจอพี่ทียิ้มบางๆก่อนรีบก้มหน้าทำงานต่อไป เพียงชั่วพริบตาเดียวหัวใจของเขาก็ถูกจารึกด้วยภาพของเธอ บทที่สองการหายไป หน้าห้องชมรมภาพยนตร์มหาวิทยาลัยในตอนกลางวัน พี่ทีเดินมาพร้อมแฟ้มโปรเจกต์ละครสั้นดูจริงจังและมีความหวัง พี่ทีพูดขึ้นมาว่า ผมอยากให้น้องพิมพ์มารับบทนำนะครับ เพื่อนชมรมทำสีหน้าอึดอัดหยุดคิดก่อนพูดเบาๆเพื่อนชมรมตอบว่า พี่น้องพิมพ์เขาไม่ได้เรียนที่นี่แล้วนะเขาลาออกไปตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้ว พี่ทีชะงักน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย จริงเหรอแค่ครั้งเดียวที่ได้เจอก็หายไปเลย ใบหน้าเศร้าของพี่ทีเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ความรู้สึกที่ยังไม่ทันเริ่มต้นกลับกลายเป็นเพียงความทรงจำ บทที่สามสิบปีต่อมา บนเวทีงานแถลงข่าวแสงแฟลช กล้องวุบวาบ เวลาผ่านไปพี่ทีก้าวสู่เส้นทางนักแสดงเต็มตัวกลายเป็นพระเอกชื่อดังแต่ในใจลึกๆเขายังคงจดจำใครบางคนได้เสมอ และวิดีโอโชว์ผลงานต่างๆของพี่ทีก็ถูกฉายออกมาทำเอาผู้คนกรี๊ดเสียงดังเขายิ้มแต่แฝงไปด้วยความเงียบเหงาลึกๆข้างใน บทที่สี่การกลับมา ในกองถ่ายละครเรื่องใหม่ ทีมงานเดินวุ่นจัดไฟจัดกล้อง ผู้กำกับเดินเข้ามายกมือเรียกนักแสดงและพูดขึ้นมาว่า ขอแนะนำทุกคนนี่คือนางเอกใหม่ของเรื่องเราน้องพิมพ์ น้องพิมพ์เดินเข้ามาช้าๆในชุดซ้อมถ่าย พี่ทีหันไปเห็นชะงักดวงตาสั่นไหว เขาพึมพำว่า พิมพ์จริงๆเหรอ พิมพ์เงยหน้ามองพระเอกของเธอและยิ้มบางๆให้เขาพร้อมทักทายว่า สวัสดีค่ะพี่ที สายตาสองคนสบกันบรรยากาศรอบข้างเหมือนหยุดนิ่ง บทที่ห้าเบื้องหลังความจริงใจ หลังฉากถ่ายทำมุมสงบใต้ต้นไม้ พิมพ์นั่งลงถอนหายใจก่อนเงยหน้ามองพี่ที พี่ทีนั่งข้างๆแต่ไม่พูดจนเธอเริ่มก่อน พิมพ์ไม่ได้ตั้งใจหายไปหรอกนะคะตอนนั้นครอบครัวมีปัญหาพิมพ์เลยต้องลาออกกระทันหัน พี่ทียิ้มบางๆจับมือน้องพิมพ์เบาๆสิบปี ผมไม่เคยลืมเลยว่าครั้งหนึ่งเคยเจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจผมไม่เหมือนเดิม พิมพ์น้ำตาคลอแต่มีรอยยิ้มอบอุ่น ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นใหม่บนเวทีเดียวกันนะคะ บทที่ หก Happy Ending บนเวทีประกาศรางวัลแสงไฟจากแฟลชและเสียงปรบมือกึกก้อง ละครเรื่องนั้นประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ พวกเขากลายเป็นคู่พระนางในจอและในชีวิตจริง วันเวลาผ่านไปในงานแต่งงานเล็กๆบรรยากาศอบอุ่นเสียงแขกเหรื่อเฮฮาพี่ทีก็ได้สวมแหวนให้น้องพิมพ์ ในที่สุดความรักที่รอคอยก็กลับมาหาผมแล้ว พิมพ์กุมมือเขาแน่น และครั้งนี้จะไม่มีวันหายไปอีก ภายในอันบ้านอบอุ่นมีเด็กแฝดสองคนวิ่งเล่นรอบตัวพ่อแม่พร้อมกับเสียงหัวเราะก้องกังวาน บางครั้งความรักอาจต้องใช้เวลา แต่ถ้าเป็นพรหมลิขิตแท้จริงมันจะหวนกลับมาหาเราเสมอ